จิตวิทยาอ่านอารมณ์คนเก่ง เวลานักกีฬาหรือว่าศิลปินเข้าสู่ช่วงเข้าฝัก ผลงานที่ออกมามักจะไร้ที่ติ เพราะว่าเมื่อพวกเขาเอาแต่จดจ่ออยู่กับเป้าหมาย พวกเขาก็จะสนใจอยู่กับสิ่งเดียวที่ต้องทำให้เสร็จเท่านั้น คนที่มีความมั่นใจก็จะสามารถพุ่งความจดจ่อไปที่เป้าหมาย และตัวฉันก็จะหายไป เช่นเดียวกับเวลาพูดคำว่าฉันก็จะหายไปเช่นกัน แน่นอนว่าบางครั้งเราก็สามารถจดจ่อกับตัวเองมากเป็นพิเศษ ลองนึกถึงเวลาที่คุณจะต้องจิบกาแฟหรือว่าชาที่ร้อนจนควันขึ้น ระดับความจดจ่อของคุณจะเข้มข้นมากๆ คุณจะขยับช้าๆ มองแก้ว ขณะที่ยกมือขึ้นมาจรดริมฝีปาก แล้วจิบเครื่องดื่มด้วยความลังเล พฤติกรรมของคุณบ่งบอกถึงการเดิมพัน เมื่อมีส่วนได้ส่วนเสียเพิ่มขึ้น ในที่นี้คือความกังวลว่าจะลวกปากตัวเอง ปฏิกิริยาลูกโซ่จึงเกิดขึ้นตามมา ได้แก่ ความมั่นใจที่ลดลง เมื่อมีความเสี่ยงมากขึ้น มุมมองที่แคบลง เมื่อมีความทะนงตนเข้ามามีส่วนร่วม และคุณก็จะเริ่มรู้สึกกลัว และมีความกังวลเพิ่มขึ้น เพราะคุณอยากจะควบคุมสถานการณ์ได้ ปฏิกิริยาลูกโซ่นี้ไม่ได้เกิดเฉพาะกับเครื่องดื่มร้อนๆเท่านั้น ถ้าคุณเข้าใจว่าจะต้องมองหาอะไร ความมั่นใจหรือการขาดความมั่นใจก็จะปรากฏให้เห็นชัดเจน หากมีคนบอกให้คุณเดินตามเส้นสีขาวกว้างๆบนพื้น คุณย่อมทำตามได้อย่างง่ายดาย คุณอาจจะเหลือบมองพื้นเพื่อหาตำแหน่งของตัวเองเป็นระยะ แล้วเงยหน้าขึ้นไปมองรอบๆ ขณะที่เดินอยู่ในห้อง คุณอาจจะหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา รับสายหรือว่าเล่าเรื่องตลกไปด้วย โดยไม่ต้องมองเส้น เมื่อต้องเดินตามเส้นสีขาวเหมือนเดิม แต่เส้นแคบลง คุณย่อมต้องตั้งใจมากขึ้นอย่างแน่นอน และถ้านำเส้นสีขาวที่แคบกว่านั้นไปวาดบนแผ่นกระดาษที่ซ้อนกัน ยี่สิบ ชั้น คุณย่อมต้องเดินช้าๆอย่างแน่นอน คุณจะตั้งใจทีละก้าว โดยไม่สนใจอย่างอื่นแล้ว แน่นอนว่าลืมเรื่องเล่นโทรศัพท์ไปเลย หรือว่าดูวิวทิวทัศน์ไปเลย คุณจะสนใจอยู่แค่กับตัวเองเท่านั้น เพราะคุณมีเดิมพันที่สูงขึ้น เป็นความปลอดภัยทางร่างกาย และจิตใจของคุณเอง คุณจะบอกได้อย่างไรว่าใครกำลังรู้สึกเหมือนเดินอยู่บนพื้น และใครที่รู้สึกเหมือนว่ากำลังเดินอยู่เหนือพื้นไปสักหกเมตร คนที่จดจ่อกับตัวเองมากกว่า คือคนที่รู้สึกวิตกกังวลมากกว่า เราลองมาทำความเข้าใจกระบวนการนี้ให้ลึกซึ้งในสี่แบบนี้ครับ ข้อหนึ่ง ไม่รู้ตัวว่าขาดความสามารถ คือตอนที่คนคนหนึ่งไม่รู้ว่าสิ่งที่เขากำลังลงมือทำนั้นมันไม่ถูกต้อง ข้อสอง รู้ตัวว่าขาดความสามารถ คือตอนที่คนคนหนึ่งรู้ดีว่าเขาไม่มีทักษะที่จำเป็นเพียงพอที่จะทำได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสบความสำเร็จตามที่ต้องการ ข้อสาม รู้ตัวว่ามีความสามารถ คือตอนที่คนคนหนึ่งรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เขาจำเป็นต้องทำ แต่ยังจำเป็นต้องใช้สติเพื่อให้ทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อสี่ ไม่รู้ตัวว่ามีความสามารถ คือตอนที่คนคนหนึ่งสามารถทำงานนั้นได้อย่างถูกต้อง และไม่จำเป็นต้องทุ่มเทความตั้งใจทั้งหมด หรือแม้แต่เพียงเล็กน้อยเพื่อลงมือทำสิ่งนั้น การเรียนขับรถเกียร์ธรรมดาเป็นตัวอย่างที่สำคัญสำหรับพฤติกรรมทั้งสี่แบบนี้ครับ ในครั้งแรกผู้เรียนจะไม่รู้สึกคุ้นเคยเลยครับ แต่ในที่สุดก็จะสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้โดยไม่ต้องจดจ่อ เนื่องจากกระบวนการทั้งหมดได้ถูกฝังเข้าไปในความจำของกล้ามเนื้อ และสามารถทำตามได้ตามสัญชาตญาณแล้ว ความจำของกล้ามเนื้อนั้นเกี่ยวข้องกับความจำเชิงกระบวนวิธี ซึ่งเป็นความจำประเภทหนึ่งในความทรงจำระยะยาวระดับจิตใต้สำนึก ที่มันช่วยให้เราลงมือทำงานบางอย่างได้ โดยที่เราไม่ต้องอาศัยความตั้งใจนัก เราสามารถเข้าถึงความจำแบบนี้ได้โดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องใช้สติจดจ่อเลยครับ ในทำนองเดียวกัน ถ้าเราเปรียบเทียบระหว่างมือใหม่หัดขับ กับคนที่ขับรถจนชำนาญแล้ว เวลามือใหม่อยู่หลังพวงมาลัยจะตรวจทุกอย่าง เวลาเปลี่ยนเกียร์ถอยหลังก็ต้องหันไปดูที่คันเกียร์ ก้มหน้าขณะที่ค่อยๆปล่อยคลัตช์และวางเท้าบนคันเร่ง พวกเขาจะทำได้แค่ทีละอย่างเท่านั้น ต่างกับคนที่ชำนาญไม่ต้องดูเกียร์ไม่ต้องดูคันเร่ง แต่จะเป็นอย่างไรหากเราสร้างแรงกดดันบางอย่างให้กับคนขับผู้ชำนาญการ เช่น อย่างพายุหิมะทำให้ทัศนวิสัยเป็นศูนย์ เขาก็คงจะปิดวิทยุ และใช้มือกำพวงมาลัยในตำแหน่งที่ แปดนาฬิกา และ สี่นาฬิกาตามที่แนะนำกัน ในเชิงจิตวิทยาแล้ว เดิมพันที่สูงขึ้น ส่งผลให้มุมมองของเรามันแคบลง เพิ่มความวิตกกังวล และเรียงลำดับความสนใจของเราใหม่ ย้ำนะครับ ในเชิงจิตวิทยาแล้ว เดิมพันที่สูงขึ้น ส่งผลให้มุมมองของเราแคบลง เพิ่มความวิตก และเรียงลำดับความสนใจของเราใหม่ ระหว่างการสนทนาแบบเป็นกันเองกับพนักงาน คุณสังเกตว่าเขาเอื้อมหยิบกระป๋องน้ำอัดลมมากำไว้แน่น เขามองดูมือตัวเองขณะที่เอื้อมออกไป และไม่ละสายตาเมื่อยกกระป๋องขึ้นมาจะรดริมฝีปาก การแสดงออกแบบนี้หมายความว่าพนักงานของคุณกำลังรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย และไม่ไว้ใจตัวเอง แม้กระทั่งตอนทำในสิ่งที่เคยทำเป็นแสนๆครั้งโดยไม่ต้องใส่ใจ นี่แสดงออกถึงความวิตกกังวลในอารมณ์ ในระดับที่สูงเกินกว่าที่ควรจะเป็น ในการพบปะอย่างเป็นกันเองกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นการออกเดทหรือแม้กระทั่งการสอบสวน คนที่รู้สึกประหม่าจะระวังตัวมากจนเกินเหตุ ในทุกๆคำพูดและการกระทำ ท่าทางของพวกเขาจะดูทื่อๆ การเคลื่อนไหวของพวกเขาจะดูน่าอึดอัด และเป็นเสมือนกับเครื่องจักรไร้ชีวิต สิ่งที่พวกเขาเคยทำโดยไม่รู้ตัว จะกลายเป็นแค่ส่วนหนึ่งของภาวะตื่นตัวที่เพิ่มมากขึ้น นี่คือจุดสังเกต สิ่งที่บ่งบอกถึงความวิตกกังวล ถ้าคุณเคยอยู่ในช่วงเครียดจัดจนสมองตื้อไปหมด หรือว่าหายใจติดขัดเมื่อคุณอยู่ในภาวะกดดัน ต้นเหตุของอาการเหล่านี้คือการจดจ่อกับตัวเองมากเป็นพิเศษ กิจกรรมที่ปกติคุณทำได้โดยอัตโนมัติ หรือว่าทำได้โดยไม่รู้ตัว มันถูกขัดจังหวะ โดยการตระหนักรู้หรือว่าครุ่นคิดเกี่ยวกับกิจกรรมนั้น เมื่อมีเดิมพันสูงขึ้น ความกังวลก็จะเพิ่มขึ้น และความสามารถในการรู้คิดของเราก็จะเริ่มด้อยประสิทธิภาพลง ผลลัพธ์ก็คือประสิทธิภาพการทำงานที่แย่ลง เราเปลี่ยนมาจดจ่ออยู่กับตัวเองเพราะว่าความวิตกกังวล ทำให้ความสามารถในการรับรู้ข้อมูลของเราลดลงไปด้วย คุณเคยไปงานเลี้ยงแล้วจู่ๆก็ลืมชื่อคนที่เพิ่งแนะนำตัวกับเราบ้างไหม นอกจากนั้นเมื่อเกิดความประมาทเราก็มักจะมองทุกอย่างแบบตรงตัว สมองของเราจะง่วนอยู่กับการตรวจสอบภัยคุกคามที่สะดุดตาเท่านั้น และเมื่อมันทำแบบนั้นก็มักจะไม่สามารถประมวลผลข้อมูลสภาพแวดล้อมรอบตัวเราได้ มากไปกว่าการประมวลผลแบบผิวเผินเท่านั้น ในการเผชิญกับภัยคุกคามใดๆก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นทางร่างกายหรือว่าทางอารมณ์ เราจะมีความตื่นตัวสูงมากๆ และทรัพยากรในการคิดที่ปกติจะถูกใช้ตีความหมายทางอ้อมของสิ่งต่างๆ มันก็จะถูกเบี่ยงเบนไปทางอื่น ดังนั้นเมื่อเราต้องเผชิญหน้ากับภัยคุกคาม ก็เป็นเรื่องยากครับ ที่เราจะมีอารมณ์ขัน อารมณ์สนุก โดยเฉพาะกับคำพูดเหน็บแนม การเข้าใจคำพูดเหน็บแนมนั้น เราจะต้องรับรู้ความย้อนแย้งระหว่าง ความหมายระดับผิวเผิน หรือความหมายแบบตรงตัว และความหมายโดยเจตนาซะก่อน สมองในส่วนการคิดวิเคราะห์จะต้องทำงาน เพื่อรวมความหมายแบบตรงตัวให้เข้ากับข้อความที่คนที่พูดกับเราเขาเจตนาสื่อสาร แต่เนื่องจากว่าความวิตกกังวลหรือว่าความโกรธทำให้สมองไปเน้นที่การทำงานส่วนพื้นฐานมากกว่า ก็คืออะมิกดาลา ซึ่งต้องรับผิดชอบการตอบสนองทางอารมณ์ การตอบสนองของเราจึงช้าลง เราต้องทำให้สมองส่วน prefrontal cortex กลับมาทำงานอีกครั้ง จึงจะสามารถเข้าใจความหมายแฝงหรือว่าการอนุมานนั้นได้ ในชีวิตจริงทั้งหมดนี้ก่อให้เกิดผลลัพธ์อะไรบ้าง คำตอบก็คือ คนที่วิตกกังวลจะไม่เข้าใจคำพูดเหน็บแนม และมองอีกฝ่ายด้วยสายตาว่างเปล่า หรือว่าหัวเราะอย่างประมาท ก่อนที่จะเข้าใจความหมายด้วยซ้ำ การแสดงออกอย่างประมาทนั้น รวมถึงความกระวนกระวาย จับผม จับหน้า แกะผิวหนัง คอยเอามือลูบขา เล่นนิ้วตัวเอง จงมองหาสัญญาณต่อไปนี้ที่บ่งบอกถึงความวิตกกังวลของผู้คน หรือว่าเขากำลังมีอารมณ์ที่หวาดกลัวอย่างหนัก เช่น ข้อหนึ่ง สีหน้าของคนคนนั้นจะแดงก่ำหรือว่าซีดเผือกจากความกลัวอย่างรุนแรงหรือว่าความกังวล เขาจะหายใจถี่มากขึ้น แล้วก็มีเหงื่อออกมากขึ้นด้วย นอกจากนี้ให้สังเกตว่าเขาพยายามจะควบคุมลมหายใจเพื่อให้ตัวเองสงบลงหรือเปล่า ความพยายามสงบสติอารมณ์ของเขาจะแสดงออกผ่านการหายใจเข้าออก เขาอาจจะหายใจเสียงดังจนเราได้ยินมากขึ้น ข้อสอง เสียงสั่นหรือว่าตัวสั่น มือของเขาอาจจะสั่นก็ได้ ถ้าเขาพยายามซุกมือก็อาจจะเป็นการพยายามซ่อนอาการที่สั่นและควบคุมไม่ได้ เสียงพูดอาจจะแหบและคลุมเครือดูไม่คงเส้นคงวา ข้อสาม เขากลืนน้ำลายลำบาก เหมือนมีอะไรมาจุกในลำคอ นักแสดงละครโทรทัศน์หรือภาพยนตร์ที่ต้องการแสดงอาการกลัวหรือเสียใจ มักจะแสดงพฤติกรรมแบบนี้ หรือว่าการกระแอมในลำคอก็เป็นสัญญาณของความประมาทเช่นกัน ความวิตกกังวลทำให้เกิดเสมหะในลำคอ คนที่ต้องพูดในที่สาธารณะและประมาทจึงมักจะมีเสมหะอยู่เสมอ และข้อสี่ การเปลี่ยนไปของเสียงในรูปแบบต่างๆ เส้นเสียงก็เหมือนกับกล้ามเนื้อส่วนอื่นตรงที่จะบีบรัดเมื่อคนคนนั้นเกิดความกังวล ความเครียด จึงทำให้เสียงเนี่ยมีโทนที่สูงขึ้น และทีนี้เรามาดูภาษาของความวิตกกังวลกันครับ เนื่องจากว่าความทุกข์ทางอารมณ์นั้นทำให้ความสนใจของเราพุ่งเข้าหาตัวเอง การใช้สรรพนามแทนตัวเองบ่อยๆ ก็เลยเป็นเครื่องหมายของภาวะวิตกกังวลได้ แต่ก็ใช่ว่าสรรพนามทุกคำจะเท่าเทียมกันหมดนะครับ สรรพนามแทนตัวเองว่าฉันในฐานะผู้ถูกกระทำบ่งชี้ว่าคนคนนั้นหันเหความสนใจเข้าหาตัวเองแล้ว เช่นเดียวกับคำว่าฉันในฐานะผู้กระทำ แต่คำนี้ในฐานะผู้ถูกกระทำส่วนใหญ่จะอยู่ในประโยคที่ประธานเป็นผู้ถูกกระทำเสมอ ซึ่งชี้เห็นว่าบางอย่างได้ทำบางสิ่งต่อคนคนนั้นมากกว่าที่คนคนนั้นจะเป็นผู้กระทำ คำว่าฉันซึ่งเป็นกรรมของประโยคจึงทำให้เกิดความรู้สึกว่าอับจน เปราะบาง อึดอัด เมื่อถูกใช้มากเกินไป ก็เป็นสัญญาณเตือนถึงความวิตกกังวลของอีกฝ่าย ตัวอย่างเช่น ท้องฉันปวดไปหมด เปรียบเทียบกับ ท้องทำให้ฉันรู้สึกปวดไปหมด คุณตะโกนทำไม เปรียบเทียบกับ คุณตะโกนใส่ฉันทำไม เนื่องจากความวิตกกังวลกับความโกรธนั้นเกี่ยวพันกันอย่างปฏิเสธไม่ได้ ภาวะโกรธจึงเกี่ยวข้องกับประโยคที่ ฉันเป็นผู้ถูกกระทำ ในภาวะอารมณ์ทั้งสองแบบนี้ คนเราจะมองว่าตัวเองเป็นเหยื่ออยู่เสมอ ซึ่งกระตุ้นให้เราใช้ประโยคที่ฉันเป็นผู้ถูกกระทำ เช่น คุณทำกับฉันแบบนี้ได้ยังไง เรายังสามารถบอกได้ว่าใครกำลังอยู่ในภาวะวิตกกังวล หากมีการใช้ส่วนขยาย ซึ่งแสดงออกถึงความไม่มั่นคง หรือว่าความลังเลใจบ่อยๆ เช่น ฉันคิดว่า ฉันสงสัยว่า ฉันเดาว่า ส่วนขยายแบบนี้จะปรากฏให้เห็นบ่อยขึ้น เมื่อใครสักคนเริ่มที่จะมีความกังวลใจเพิ่มสูงขึ้น และมักจะมาก่อนคำกริยาหลักของประโยค เพื่อลดทอนความเชื่อมั่นในคำกล่าวของผู้พูดเอง ถ้าคุณรู้ว่าบางสิ่งเป็นความจริงอยู่แล้ว คุณคงไม่จำเป็นต้องหาอะไรมาเสริมความมั่นใจของคุณเพิ่ม ไม่ว่าจะเป็นเพื่อตัวคุณเอง หรือว่าเพื่อให้คนอื่นมั่นใจไปกับคุณด้วย ตัวอย่างเช่น คุณคงจะไม่พูดว่า ฉันเชื่อว่าฉันมีตัวตน เว้นเสียแต่ว่าคุณกำลังตั้งข้อสงสัยในความหมายของการดำรงอยู่ของตัวเอง คุณรู้อยู่แล้วว่าตัวคุณนั้นมีอยู่จริง และสามารถพูดถึงความจริงนั้นโดยไม่มีข้อแม้ว่า ฉันมีตัวตน ลองจินตนาการว่าคุณกำลังทุกข์ทรมานจากผื่นที่ผิวหนังและไปพบแพทย์ หลังจากที่เธอวินิจฉัยอย่างละเอียดและเขียนใบสั่งยาให้แล้ว คุณอยากได้ยินประโยคไหนมากกว่ากัน ยานี้จะช่วยได้ค่ะ หรือว่าหมอคิดว่ายานี้จะช่วยได้ค่ะ ในกรณีนี้ส่วนขยายกัดกร่อนความเชื่อมั่นมากกว่าส่งเสริม เพราะฉะนั้นถ้าเรามีคนที่พูดว่าฉันคิดว่า ฉันสงสัยว่า ฉันเดาว่า แสดงว่าเขาไม่เชื่อมั่น และเขามีความกังวลเล็กน้อย อย่างไรก็ตามครับ การใช้ส่วนขยายจะเป็นสัญญาณของความไม่มั่นคง หรือความไม่มั่นใจก็ต่อเมื่อ ใช้กับข้อมูลที่เป็นความคิดและความรู้สึกเช่น ความคิดเห็น ความชอบส่วนตัว หรือความต้องการ ความท้าทายจากการถอดรหัสจากรูปประโยคเวลาที่ใครสักคนพูดกับเราจะมีความซับซ้อนมากกว่านี้ถ้าเกิดว่าใครบางคนเขามีความวิตกกังวลที่ถูกเก็บกดเอาไว้มานาน การที่คุณจะสืบหาภาวะวิตกกังวลของคุณให้ได้แม่นยำนั้นคุณจะต้องสังเกตการใช้ส่วนขยายที่มาพร้อมกับจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือคำเชื่อมที่แสดงออกถึงความขัดแย้งเช่นคำว่าแต่แม้ว่าอย่างไรก็ตามและถึงอย่างนั้น รูปแบบภาษาแบบนี้มีความสัมพันธ์กับความวิตกกังวลเพราะว่ามันไม่ต่างจากการใช้ส่วนขยายที่บอกว่าฉันคิดว่าฉันสงสัยว่าฉันเดาว่าเพราะฉะนั้นผู้พูดที่ใช้คำเชื่อมแสดงความขัดแย้งต้องการเว้นที่ว่างให้กับความไม่แน่นอน โดยส่วนขยายจะอยู่ก่อนหน้าการกระทำ ส่วนคำเชื่อมแสดงความขัดแย้งอยู่หลังการกระทำ คำเชื่อมแสดงความขัดแย้งและส่วนขยายเผยให้เห็นว่าการไม่กล้าตัดสินใจความลังเล ใครบางคนกำลังวางทางหนีทีไล่ไว้สำหรับการเปลี่ยนแปลงในภายภาคหน้าเช่นฉันคิดว่าอันนี้ก็น่าจะโอเคนะ แต่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันฉันเดาว่ามันน่าจะเข้าท่านะ น่าจะลองดูได้แม้ว่ามันอาจจะไม่ได้ดีก็ตาม นี่ไม่ได้สะท้อนถึงแค่ภาวะวิตกกังวลเท่านั้น แต่อาจจะบ่งชี้ได้ถึงสิ่งที่มีความเกี่ยวข้องกับความวิตกกังวลเช่นการย้ำคิดย้ำทำและความกลัวความเปราะบางความเสี่ยงความล้มเหลวอึดอัดกดดันยิ่งไปกว่านั้นการปฏิเสธเช่นคำว่าไม่เปล่าไม่เคยและคำที่เป็นเชิงลบเช่นผิดพลาดเลวร้ายต่ำต้อย ก็เกี่ยวข้องกับการเพิ่มขึ้นของระดับความวิตกกังวลและความไม่มั่นคงได้ สถานการณ์หนึ่งสามารถถูกมองด้วยมุมมองเชิงบวกหรือว่าเชิงลบก็ได้ตัวอย่างเช่นถ้ามีคนพูดว่ามีโอกาสที่มันจะได้ผล เป็นไปได้ที่เราจะทำสำเร็จแสดงว่าคนคนนั้นกำลังมีความมั่นใจมากกว่าหรือว่ารู้สึกว่ามีเดิมพันน้อยกว่า แต่คนที่พูดว่านี่มีโอกาสล้มเหลวนะหรือว่ามันดูไม่น่าจะได้ผลเลยพวกเขากำลังกังวล เป็นเรื่องสำคัญครับที่เราจะต้องแยกอุปนิสัยออกจากภาวะที่เกิดขึ้นชั่วคราว พูดอีกอย่างก็คือคุณจะต้องระบุให้ได้ว่าใครสักคนกำลังทำพฤติกรรมบางอย่างเพราะโดยเนื้อแท้แล้วเขาไม่คนแบบนั้นหรือเขาทำไปเพื่อตอบสนองความต้องการต่อสถานการณ์นั้น ภาวะคือวิถีทางทางอารมณ์ชั่วคราว มันจะสะท้อนความคิดหรือการตอบสนองของเราต่อสถานการณ์ในช่วงขณะหนึ่งเท่านั้นส่วนอุปนิสัยคือลักษณะเฉพาะตัวที่คงเส้นคงวาหรือเป็นแบบแผนในความคิดความรู้สึกและพฤติกรรมตลอดจนสามารถเป็นเครื่องทำนายพฤติกรรมในอนาคตได้ตัวอย่างเช่นบางคนที่มีนิสัยขี้กังวลเขาจะมองสถานการณ์ที่ปลอดภัยว่าเป็นภัยคุกคามและมักจะตอบสนองด้วยความกังวลที่สูงเกินพอดีมากกว่าคนทั่วไป โดยสัญชาตญาณแล้ว คนที่กังวลมากๆกับเรื่องเล็กน้อย หรือว่ามีอุปนิสัยแบบนี้มักจะรู้สึกเครียดมากกว่าในทุกสถานการณ์ เขาเรียกว่าภาวะ หากปกติเราเป็นคนที่เห็นคุณค่าในตัวเองต่ำ และรู้สึกไม่สบายใจเวลามีความจริงบางอย่างมากระทบต่อภาพลักษณ์ของตัวเรามากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งทำให้เรากลายเป็นคนขี้กลัวมากเท่านั้น นั่นคือความทะนงตนของเราบอกว่าเรานั้นอ่อนแอและกำลังตกอยู่ในอันตราย การเลือกตอบสนองแบบสู้หรือหนีหรือนิ่ง เป็นการตอบโต้ทางจิตวิทยาต่อสิ่งคุกคามที่ได้รับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณสังเกตว่าใครกำลังสู้ หนีหรือนิ่ง เขากำลังรู้สึกว่าถูกคุกคามอะไรอยู่ ไม่ว่าจะเป็นทางร่างกายหรือว่าทางอารมณ์ก็ตาม ระบบประสาทซิมพาเทติกจะกระตุ้นให้ต่อมหมวกไตทำงาน ซึ่งจะหลั่งฮอร์โมนอะดรีนาลีน นอร์อะดรีนาลีนและคอร์ติซอลจะเข้าสู่ระบบไหลเวียนโลหิต การสูบฉีดของสารเหล่านี้จะเปลี่ยนเส้นทางการตอบสนองของร่างกาย จากเดิมที่ใช้ prefrontal cortex เป็นสมองส่วนอะมิกดาลาแทน คนที่กำลังโกรธนั้นกำลังรู้สึกกลัวอยู่ในระดับหนึ่ง พวกเขาจะตอบสนองต่อความกลัวด้วยความโกรธ เมื่อความทะนงตนพยายามที่จะชดเชยความรู้สึกสูญเสีย ความโกรธจะสร้างภาพลวงตาให้เราเนี่ยรู้สึกว่ามีอำนาจควบคุม เพราะว่าทางสรีรวิทยาแล้ว การหลั่งสารต่างๆเหล่านี้จะเพิ่มความตื่นตัว พลังงาน และความแข็งแรงในทางอารมณ์ ความโกรธจะดึงความสนใจของเราให้ออกไปจากตัวเราที่แท้จริง ซึ่งทำให้เรารู้สึกเหมือนกับเวลาที่เรารู้สึกมั่นคงปลอดภัยด้วย ลองมาดูเหตุการณ์สมมุติ ซึ่งนำไปสู่ความโกรธ แล้วคุณจะเห็นว่ากระบวนการนี้คลี่คลายไปในทางที่คล้ายคลึงกันอย่างไร มีคนขับรถปาดหน้าคุณกลางถนนก็คือสิ่งเร้า คุณสูญเสียการควบคุมสถานการณ์ขณะที่คุณต้องหักหลบหรือว่ากระทืบเบรกเพื่อหลีกเลี่ยงจากอุบัติเหตุ สิ่งนี้ทำให้คุณหวาดกลัว เมื่อคิดถึงสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ คุณจึงย้ายความโกรธของคุณไปไว้ที่คนขับรถคนนั้น ลูกของคุณไม่ยอมสวมเสื้อคลุมกันหนาว ก็คือสิ่งเร้า คุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ คุณอาจจะเริ่มกลัวว่าเธอไม่ให้ความเคารพคุณ และกลัวว่าต่อไปจะไม่เชื่อฟัง คุณเปลี่ยนมารู้สึกโกรธเธอที่ไม่ยอมเชื่อฟังคุณ ต่อมามีคนทำตัวหยาบคายใส่คุณก็คือสิ่งเร้า ขึ้นอยู่กับว่าเขาคนนั้นเป็นใคร การไม่ให้เกียรติกันนั้นอาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจตัวเอง เมื่อถึงจุดหนึ่ง คุณอาจจะกลัวว่าเขาจะไม่ชอบคุณหรือไม่เคารพคุณเลย และนั่นก็ทำให้คุณเริ่มตั้งคำถามต่อคุณค่าและภาพลักษณ์ของตัวคุณเอง คุณเริ่มที่จะรู้สึกโกรธ เพราะว่าคนอื่นมีปฏิสัมพันธ์กับคุณไม่เหมือนกับที่คุณได้คาดหวังเอาไว้ หากต้องการควบคุมสถานการณ์นั้น รวมถึงสถานการณ์ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนอื่นเลย ตัวอย่างเช่น คุณเดินสะดุดเก้าอี้ตัวหนึ่งในความมืด ก็คือสิ่งเร้า คุณสูญเสียการควบคุม เพราะคุณวางแผนว่าจะเดินจาก A ไปยังจุด B โดยไม่ไปสะดุดอะไรเข้า ซึ่งแผนนั้นก็ได้พังทั้งหมด นี่ทำให้คุณรู้สึกว่าความกลัวอาจจะทำให้ตัวเองบาดเจ็บได้ จากนั้นความกลัวก็จะกลายเป็นความโกรธ ที่น่าสนใจคือบางคนโกรธตัวเอง บางคนโกรธเก้าอี้ขอเตะซ้ำสักที หรือโกรธคนที่เอาเก้าอี้มาวางตรงนี้ คุณก็เลยสะดุดมัน ถ้าคิดตามหลักเหตุผลแล้ว ความโกรธไม่ได้มอบความพึงพอใจ หรือว่าความผ่อนคลายในจิตใจให้คุณ มันคือการที่ความทะนงตนของเราสร้างกลไกป้องกันตัวจากความรู้สึกเปราะบางนี้ ซึ่งทำให้เราสูญเสียการควบคุมมากขึ้นเรื่อยๆ และกลายเป็นคนที่อ่อนไหวทางอารมณ์มากขึ้นทุกครั้ง ที่เราใช้ความโกรธที่รุนแรงเป็นแรงผลักดัน ภาษาของความโกรธเขาอาจจะบอกว่าเขากำลังหัวเสียมาก แต่นั่นก็อาจจะเป็นแค่การแสดง เธออาจเขียนบอกคุณว่าทุกอย่างเรียบร้อยดี แต่คุณคิดว่าเธออาจจะกำลังเดือดพล่านอยู่ในใจก็ได้ และวางแผนเล่นงานคุณอยู่ แม้ว่าคนคนหนึ่งกำลังโกรธก็ตาม ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องฟาดงวงฟาดงาเสมอไป บุคลิกเฉพาะตัวของแต่ละคนจะเป็นตัวชี้นำวิธีปฏิบัติตัวเวลาที่โกรธ บางคนเกรี้ยวกราดแบบโผงผาง ก็คือมีวิสัยที่สู้ เขาแสดงออกว่าเขาจะสู้เพื่อควบคุมสถานการณ์ และแน่นอนว่าเขาเปิดเผยว่าเขาสู้อย่างไร เขารู้ว่าตัวเองโกรธและไม่เกรงกลัวที่จะแสดงมันออกมาด้วย แต่บางคนเกรี้ยวกราดแบบดื้อเงียบ คือสู้และหนี เขาแสดงความโกรธออกมาเงียบๆ เนื่องจากรู้ว่าตัวเองโกรธ แต่ไม่สามารถรับมือกับการเผชิญหน้าได้ แต่เมื่อไม่สามารถเผชิญหน้าได้โดยตรง เขาก็เลยต้องหาวิธีควบคุมสถานการณ์นั้น โดยการที่เงียบ ต่อมาคือโกรธแต่อดกลั้น ก็คือหนี เขาไม่รู้ตัวว่าเขากำลังโกรธ ดังนั้นเขาจึงควบคุมมันด้วยข่มอารมณ์เอาไว้ และบอกตัวเองว่าฉันไม่ได้โกรธอะไรเลย ต่อมาคือโกรธและหยุดนิ่ง ก็คือนิ่งที่สุดและสงบที่สุด นั่นก็คือเขาฝังความโกรธเอาไว้ เพราะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีอำนาจ จึงปิดกั้นตัวเอง แล้วก็สร้างกรอบป้องกันตัวจากความเจ็บปวด เขาคิดว่าถ้าตัดขาดจากโลกได้ ฉันก็จะปลอดภัย ฉันก็จะคุมสถานการณ์ได้ ต่อมาคือโกรธแต่ยอมจำนนหรือว่าหนี เขาอาจจะบอกตัวเองว่าตัวเขาไม่มีค่าพอที่จะยืนหยัดเพื่อตัวเอง หรือว่ามันไม่คุ้ม ภาวะโกรธอาจจะถูกสะท้อนให้เห็นผ่านการใช้สรรพนามบุรุษที่สองและสามมากกว่า จำได้ไหมครับว่าสรรพนามบุรุษที่หนึ่งคือการพูดในมุมมองของฉัน ฉัน ของฉัน ตัวฉัน สรรพนามบุรุษที่สองในมุมของคุณก็คือของคุณ ตัวคุณ ส่วนสรรพนามบุรุษที่สามพูดในมุมของเขา เธอ มัน พวกเขา ของเขา ตัวเขา ของเธอ ตัวเธอ ของเขา ตัวพวกเขา เมื่อคุณกำลังโกรธ ย่อมเป็นเรื่องเข้าใจได้ที่สรรพนามจะเปลี่ยนจากสรรพนามบุรุษที่หนึ่งไปเป็นสรรพนามบุรุษที่สอง ในเชิงอารมณ์ ความโกรธจะทำหน้าที่ชี้นำ ปิดบัง หรือว่าเบี่ยงเบนความสนใจของคุณออกจากตัวคุณจริงๆ ภาษาที่เราใช้จึงเป็นไปในทางเดียวกัน มันจะย้ายจากฉันไปยังคุณ ซึ่งสะท้อนถึงการตั้งตัวเป็นศัตรูได้อย่างชัดเจน และการใช้ภาษาเชิงลบเพื่อปกป้องตัวเอง หรือว่าเบี่ยงเบนความสนใจออกไป และส่งสัญญาณถึงภาวะโกรธ สิ่งที่ขัดกับความรู้สึกคือภาวะโกรธทำให้เกิดประโยคที่ฉันเป็นผู้ถูกกระทำ ทั้งๆที่ถ้าเราโกรธเราก็ไม่น่าใช้สรรพนามคำว่าฉัน แน่นอนว่าในภาวะนี้ฉันที่เป็นกรรมของประโยคมักจะถูกใช้เพื่อแสดงออกว่าตัวเองเป็นฝ่ายตั้งรับ โดยมีบางสิ่งหรือว่าบางคนกระทำต่อฉัน คนที่กำลังโกรธมักจะเห็นว่าตัวเองเป็นเหยื่อเสมอของพลังอำนาจบางอย่างหรือว่าของใครบางคน และเป็นผู้ถูกปฏิบัติอย่างไม่ยุติธรรมและไม่สมควรด้วย เช่น คุณกล้าทำกับฉันแบบนี้ได้ยังไง ทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดขึ้นกับฉันด้วย และสิ่งที่ตามมาคือ คนที่กำลังโกรธจะยิ่งถามคำถามที่ไม่ต้องการคำตอบ ซึ่งคำถามเหล่านี้มักจะมาในรูปแบบของประโยคที่มีสำนวนกระแทก เช่น คุณมีปัญหาอะไรนักหนา นี่คุณทำอะไรกับฉัน ไปหัดพิมพ์แบบนี้มาจากไหน ในช่วงเวลาแบบนี้ คนคนนั้นจะใช้สรรพนามที่สื่อถึงการร่วมมือกันน้อยลง เช่น เรา พวกเรา ของเรา มีคำสบถที่มากขึ้น และใช้คำปฏิเสธที่มากขึ้น เช่น ไม่ อย่า ไม่เคย แต่ รวมถึงคำในเชิงลบมากขึ้น เช่น ล้มเหลว แพ้ เกลียด ความโกรธที่เปิดเผย เกรี้ยวกราดแบบโผงผางนั้นดูออกได้ง่าย เมื่อมีคนตวาดขึ้นเสียงดุด่าคุณ เป็นที่ชัดเจนว่าคนคนนั้นรู้สึกอย่างไร แต่ไม่ใช่ว่าคนเราจะแสดงความโกรธออกมาเสมอไป บางครั้งความโกรธก็ถูกข่มกลั้นเอาไว้ ตั้งใจปิดกั้นความคิดหรือว่าแรงกระตุ้นที่ไม่พึงปรารถนาหรือว่าเก็บกด ปิดกั้นเอาไว้โดยไม่ตั้งใจ การไม่ใช้ส่วนขยายและคำเชื่อมแสดงความขัดแย้ง รวมถึงการใช้คำไหนที่เป็นรูปธรรมมากขึ้น จะลดการใช้คำเชื่อมโยงล้วนเป็นข้อบ่งชี้ว่ามีความเป็นปรปักษ์แฝงอยู่ เพราะความโกรธนั้นยั่วยุให้เรากล้าขึ้น ภาษาของความโกรธจึงมีลักษณะของความเบ็ดเสร็จ เด็ดขาด ให้คิดถึงสีสันฉูดฉาด ไม่มีซีดจาง เพราะฉะนั้นถ้ามีใครกำลังโกรธคุณ แม้เขาอาจจะไม่แสดงออกก็ตาม แต่คำพูดเขามีความเด็ดขาด มีความเบ็ดเสร็จ นั่นแหละครับ เขากำลังโกรธ แต่แค่บางคนไม่ได้แสดงออก แต่ถ้าบางคนเป็นคนที่เก็บงำความโกรธ ความรู้สึกเก่ง จะเป็นปรปักษ์กับการใช้คำขยายและคำเชื่อมที่มีความขัดแย้ง ลองดูจากประโยคนี้ครับ จะบ่งบอกถึงความเผชิญหน้าอย่างแท้จริง ขณะที่ประโยคหลังใช้ความรู้สึกครึ่งๆกลางๆ จนเกือบจะดูตลกด้วยซ้ำ ประโยค A ฉันโกรธคุณแทบบ้า แค่คิดว่าคุณกล้าขโมยของไปจากฉัน ประโยค B ฉันเชื่อว่าฉันโกรธคุณแทบบ้าแน่ แค่คิดว่าคุณทำกับฉันแบบนั้นได้ยังไง แม้ว่าคุณกับฉันจะอยู่ด้วยกันก็ตาม ภาษาที่เด็ดขาดยังหมายถึงการใช้คำนามที่เป็นรูปธรรมมากขึ้น ลดการใช้คำเชื่อมโยงลง คนที่กำลังโกรธจะใช้ภาษาที่ตรงประเด็น ไม่คลุมเครือ เพราะพวกเขาไม่ต้องการให้เกิดความเข้าใจผิด ซึ่งประโยคจะต้องระบุถึงสรรพนามที่เฉพาะเจาะจง และคำนามที่เหมาะสม เช่น ชื่อ สถานที่ เช่น ฉันบอกจิมเป็นรอบที่สามแล้วว่า อย่าปล่อยให้พนักงานบัญชีคนนั้นเข้าไปในห้องผู้บริหาร แทนที่จะพูดว่า ฉันบอกเขาสองสามรอบแล้วว่าอย่าให้คนคนนั้นเข้าไปในนั้นอีก ประโยคแรกมีความหมายที่ชัดเจน และไม่พึ่งพาความรู้หรือว่ามุมมองร่วมกันเลย อย่างที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้วว่าความทะนงตนนั้นเข้ามามีบทบาทเต็มที่เวลาที่คนเรามีอารมณ์โกรธ และภาษาที่เราใช้ย่อมไม่มีคำว่าเรา เพราะว่าเราไม่ได้อยากเชื่อมสัมพันธ์หรือว่าแบ่งปันอะไรกับคนที่เราไม่ชอบ หรือสิ่งที่เราไม่ชอบ ไม่ว่าน้ำเสียงที่ออกมาจะดูสงบนิ่งแค่ไหนก็ตาม หรือว่ามีความบรรจงเขียนพร้อมใส่อีโมติคอนหน้ายิ้มมากแค่ไหนก็ตาม แต่สถานการณ์นั้นย่อมมีความโกรธเคืองซ่อนอยู่ไม่มากก็น้อย ในการสื่อสารแบบต่อหน้าให้ระวังรอยยิ้ม ซึ่งเป็นหน้ากากที่ใช้กันทั่วไป เนื่องจากว่ามันสามารถปกปิดสีหน้าโกรธ เกลียดชัง เศร้า หรือกลัวได้ง่ายๆ พูดง่ายๆคือ คนที่ไม่อยากให้ความรู้สึกที่แท้จริงถูกเปิดเผย มักจะทำเป็นหน้าระรื่น รอยยิ้มที่แท้จริงนั้นจะฉายไปทั่วทั้งใบหน้า หากฝืนยิ้มเมื่อไหร่ ริมฝีปากของคนคนนั้นจะหุบและเม้มแน่น ดวงตาและหน้าผากจะไม่ขยับ ซึ่งเหมือนเวลาที่คนรู้สึกลำบากใจเพราะมุกไม่ขำ แต่ต้องการแสดงออกว่ามันก็ตลกดีอยู่นะ สิ่งที่เราจะเห็นก็คือยิ้มแต่ปาก ไม่ใช่ยิ้มกว้างไปทางหน้า เมื่อพูดถึงความคิดและความรู้สึกความสัมพันธ์ระหว่างอารมณ์และเจตนานั้น อาจจะไม่ได้ชัดเจนเสมอไป คนเราอาจจะเป็นคนจริงใจ แม้ว่าพวกเขาจะรู้สึกไม่มั่นคง หรือพวกเขาไม่คิดว่าตัวเองกำลังโกหกคุณ เพราะพวกเขาก็โกหกตัวเองอยู่ และเชื่อในสิ่งที่ตัวเองพูดซ้ำ ในส่วนที่สองเดิมพันก็จะยิ่งสูงขึ้น และวิธีก็จะคมชัดขึ้น เพราะมันชัดเจนมาก มันคือการต่อสู้ระหว่างจิตวิทยาระหว่างคุณกับพวกเขา คำถามคือคนพวกนี้คือคนที่จะคอยให้ความช่วยเหลือคุณในยามจำเป็น หรือเป็นคนที่จ้องจะแทงข้างหลังคุณเมื่อสบโอกาส เพราะฉะนั้นเมื่อคุณรู้เท่าทันอารมณ์ของคนต่างๆแล้ว คุณจะสามารถรับมือได้เป็นอย่างดี สังเกตง่ายๆครับ การที่คนคนหนึ่งไม่ใช้คำที่เป็นส่วนขยายและคำเชื่อมที่แสดงความขัดแย้งเชิงลบ รวมถึงการใช้คำนามที่เป็นรูปธรรมมากขึ้น และลดการใช้คำเชื่อมโยง ล้วนเป็นข้อบ่งชี้ว่าใครบางคนเป็นปรปักษ์แฝงอยู่ หรือว่ามีอารมณ์เชิงลบ หรือว่าอาจจะกังวล หรือว่ากำลังคิดลบกับเราอยู่ สำหรับคนที่ชื่นชอบเนื้อหาแนวจิตวิทยานะครับ ตอนนี้มีอีบุ๊กเกิดขึ้นแล้วครับ ชื่อว่าจิตวิทยาลับสะกดใจคนให้อยู่หมัด เป็นวิธีการเรียนรู้คนครับ เป็นวิธีการรับมือกับผู้คน เป็นวิธีการโน้มน้าวใจคน และอย่างรู้คนครับ ทั้งหมดนี้สามารถใช้ได้กับการทำงาน รวมถึงชีวิตส่วนตัวด้วย ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความสัมพันธ์ คุณสามารถรับมือกับคนได้หลายแบบ และที่สำคัญครับ คุณไม่จำเป็นต้องแข็งกร้าวหรือว่าต่อต้านกับใครก็ได้ มีวิธีที่ทำให้คุณสังเกตคนได้อย่างมากมายครับ ตอนนี้เราสามารถรับได้แบบ อีบุ๊ก นะครับ คือแจ้งอีเมล แล้วก็ส่งสลิปก็สามารถรับได้แล้วครับ โปรโมชั่นตอนนี้เพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ คุณทักไปที่ ไลน์ แอท ไซน์ โอ พี พี เอ อี เอส เอ็น นะครับ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ตามที่หน้าจอนี้ได้เลยครับ ส่วนในช่วงท้ายนะครับ ก็เป็นเทคนิคที่นำมาแบ่งปันนะครับ ก็ลองอ่านกันดูได้ครับ ถ้าเกิดว่าสนใจครับ ก็สามารถไปต่อได้กับ อีบุ๊ก จิตวิทยาลับครับ เพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ